สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรหาตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เดือน 4 นะคะ สูตรก็ไม่ยากค่ะ ก็คือให้ดูหลักพันนะคะ และหลักร้อยค่ะ บวกกันนะคะ ดูแค่ 2 ตัวนี้ค่ะ 5 บวก 7 ค่ะ เป็น 12 ใช้ 2 นะคะ ก็จะเด่น 2 ค่ะ และ 4 นะคะ ตัวนี้นะคะ บวก 2 แต้มค่ะ ก็เอานำเด่นตัวนี้นะคะ ก็คือนำ2บวก 2 ก็ได้ 4 นะคะ เด่น 2 4 ค่ะ รอบนี้ค่ะ0บวก7นะคะ ได้ 7 ค่ะ บวก 2 ก็ได้ 9 เด่น 7 9 ค่ะ 9บวก5ค่ะ เป็น 4 4บวก2เป็น 6 ค่ะ เด่น 4 6 ค่ะ แต่ว่าจะมีเงื่อนไข 1 ข้อนะคะ ถ้าบวกกันแล้วได้ 6 ค่ะ 6 ก็จะคู่กับ 4 นะคะ มีเงื่อนไขข้อเดียวค่ะ ถ้าบวกกันได้ 6 นะคะ รอบนี้ค่ะ4บวก4เป็น 8 ค่ะ บวก 2 เป็น 0 นะคะ6บวก2ก็เป็น 8 ค่ะ ก็เด่น 8 0 0บวก8ก็เป็น 8 ค่ะ เด่น 8 0 ค่ะ8บวก5เป็น 3 ค่ะ เด่น 3 5 2บวก5เป็น 7 ค่ะ ก็เด่น 7 9 ค่ะ7บวก9นะคะ เป็น 6 ค่ะ 6 จะคู่กับ 4 นะคะ เด่น 6 4 ค่ะ3บวก7นะคะ เป็น 10 ใช้ 0 ค่ะ เด่น 0 2 นะคะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วนะคะ แล้วก็มาดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะนะคะก็ไม่ยากค่ะ ให้ดูเด่นตัวที่ 2 นะคะ ให้นำเด่นตัวที่ 2 บวกเด่นตัวที่ 2 ค่ะ จะได้ 4 บวก 4 นะคะ เด่นตัวที่ 2 บวกเด่นตัวที่ 2 4บวก4เป็น 8 9 0 1 2 แบบนี้ค่ะ บวกกันได้ 8 แล้วก็นับเพิ่มขึ้นไปแบบนี้นะคะ เจาะนะคะ แล้วก็นำตัวเด่นมาเจาะตามนี้เลยค่ะ 28 29 20 21 22 นะคะ 48 49 40 41 42 นะคะ วันที่ 28 ค่ะ ออก 02 นะคะ เป็นเด่น 2 เข้านะคะ เจาะกับ 0 ค่ะ ก็จะเป็น 2002 เข้านะคะ เข้าเลขบนค่ะ กด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างกดกลับด้วยนะคะ จะเข้าเลขกลับนะคะ 2002 ค่ะ รอบนี้นะคะ9บวก9ค่ะ เป็น 8 8 9 0 1 2 ค่ะ ออก 9591 ค่ะ 9 เราเข้าบนล่างนะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะ เป็น 91 นะคะ เข้าค่ะ 91 นะคะ เข้าเลขบนค่ะ 6บวก6ค่ะ เป็น 2 นับเพิ่มค่ะ 3 4 5 6 นะคะ รอบนี้ออกเบิ้ล 4 4 ค่ะ เด่น 4 เข้านะคะ เจาะกับ 4 ค่ะ 4 4 เข้าเลขล่างค่ะ 0บวก0ได้ 0 ค่ะ 0 1 2 3 4 รอบนี้ออก 6 2 7 9 ค่ะ เราให้เด่น 8 0 นะคะ รอบนี้จะเป็นรอบแรกที่หลุดค่ะ 0 นะคะ บวกกันก็ได้ 0 ค่ะ 0 1 2 3 4 ค่ะ รอบนี้วันที่ 7 ออก 08 นะคะ ก็คือเด่น 0 กับ 8 ค่ะ เป็นตัวเด่นเข้านะคะ ทั้ง 2 ตัวสามารถจับประกบกันได้ค่ะ แต่ตัวเจาะเราก็เข้านะคะ จะเป็น 8 นะคะ เจาะกับ 0 ค่ะ 0 8 เข้าเลขล่างค่ะ 0บวก0ได้ 0 ค่ะ 0 1 2 3 4 รอบนี้ออก 8 5 1 8 8 เด่นเราเข้าบนล่างค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะเป็น 8 เจาะกับ 1 นะคะ 1 8 เลขบนค่ะ 5บวก5เป็น 0 ค่ะ 0 1 2 3 4 นะคะ ออก 2 5 3 2 ค่ะ 3 เด่นเข้านะคะ 5 ก็เข้าค่ะ เป็นเด้งบนล่างนะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะ เป็น 5 นะคะ เจาะกับ 2 3 ก็เจาะกับ 2 ค่ะ เป็นเข้า 2 ตัวนะคะ 2 5 เลขล่าง 3 2 เลขบนนะคะ รอบนี้เด้งบนล่างค่ะ 9บวก9เป็น 8 ค่ะ 8 9 0 1 2 ออก 7 9 เป็นเด่น 7 เด่น 9 เข้านะคะ เข้า 2 ตัวค่ะ สามารถจับประกบกันได้ แต่ตัวเจาะก็เข้าค่ะ เป็น 7 เจาะกับ 9 นะคะ 7 9 เลขล่างค่ะ 4บวก4เป็น 8 ค่ะ 8 9 0 1 2 นะคะ รอบนี้ออก 9 4 ค่ะ เด่น 4 เข้านะคะ เจาะกับ 9 ค่ะ 9 4 เข้าเลขบนค่ะ มาดูรอบนี้นะคะ2บวก2เป็น4ค่ะ 4 5 6 7 8 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันที่ 19 ค่ะ สูตรนี้ให้เด่น 0 2 ค่ะ ตัวเจาะก็จะมี 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 ค่ะ แล้วก็ 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 นะคะ นี่ก็เป็นเพียงแนวทางจากสูตรนะคะ สูตรนี้ก็หลุดเพียง 1 รอบนะคะ จาก 10 งวดนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้าค่ะ สามารถทักเข้ามาแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยนะคะ กลุ่มก็จะมีแนวทางหวยต่างๆให้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ